สวัสดีครับ ผมนาย Apisan จันทร์วังพรหมรหัสนักศึกษา 6309682109 ครับ อนุพันธ์โดยปริยายนะครับ หรือ implicit differentiation นะครับ ก็คือกรณีที่ฟังก์ชันเนี่ยไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของ y เท่ากับ fx หรือการหาอนุพันธ์ในกรณีที่สมการเนี่ยเขียนอยู่ในรูปของ fx เท่ากับ0นะโดยที่ y เนี่ยเป็นตัวแปรตามและ x เนี่ยเป็นตัวแปรอิสระเนี่ยเราสามารถหาอนุพันธ์ได้โดยการหาอนุพันธ์เทียบกับตัวแปร x ตลอดสมการครับ โดยต้องไม่ลืมว่า y เนี่ยเป็นฟังก์ชันของ x เนี่ยเราเรียกว่าการหาอนุพันธ์โดยปริยายครับ หรือก็คือ y เนี่ยเราต้องจำไว้ว่า y เนี่ยเป็นฟังก์ชันของ x แล้วเวลาเราทำการ diff หรือการหาอนุพันธ์เนี่ยครับ เราต้องอย่าลืม diff y เทียบ x ด้วยนะครับ ครับมาดูตัวอย่างโจทย์กันนะครับ อย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาให้หา x กำลังสอง y กำลังสองบวก x บวก x คูณ y บวก root x บวก y เท่ากับ5จงหา dy by dx เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราเขียน dy by dx คูณกับ diff ทั้งก้อนและคูณกับทั้งก้อนนะครับ เป็นบวก x y x คูณ y บวก x บวก y ปุ๊บ แล้วก็ diff 5 เขียนอย่างนี้นะครับ diff 5 ก็คือ diff ค่าคงที่ แล้วทีนี้ก็เราก็กระจาย เราสามารถกระจาย d by dx เนี่ยเข้าไปในวงเล็บนี้ได้นะครับ เราก็จะทำการกระจายเลยนะครับ d by dx คูณกับ x กำลังสอง y กำลังสองบวก d by dx x คูณ y บวก d by dx เนี่ยเดี๋ยว square root ของ x บวก y เนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการเขียนเป็น x บวก y เท่ากับ1ส่วนเป็นยกกำลัง1ส่วน2นะครับ จะได้ดูง่ายเป็นแล้วก็ d by dx ค่าคงที่ แล้วก็ diff ค่าคงที่นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะทำการ diff เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่ตัวนี้ครับ diff ค่าคงที่เท่ากับ0นะครับ ก็คือเขียนไปเลยว่า0แล้วก็เริ่มที่ตัวแรก แล้วก็มาที่ตัวแรกนะครับ diff ของ x กำลัง2คูณ y กำลัง2ก็คือมันคูณกันอยู่ก็ต้องใช้สูตร diff ผลคูณนะครับ ก็คือหน้า diff ตัวหลักนะครับ บวกหลังเนี่ย diff หน้าก็คือหลัง y กำลังสอง diff หน้าก็คือ dx กำลังสองส่วน dx ใส่วงเล็บปุ๊บ ตัวนี้ก็คูณกันก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบนิดนึงนะครับ เพราะพื้นที่ไม่พอจุดก็มาต่อเลยนะครับ เป็นบวกหน้า อันนี้ก็มันคูณ x คูณ y ก็เหมือนตัวแรกเลยนะครับ ต้องใช้สูตร diff ผลคูณก็เป็นหน้า diff หลัง หน้า diff หลังบวกกับ หลัง diff หน้านะครับ ใส่วงเล็บให้ดูง่ายให้ดู จัดเป็นกลุ่ม จบตัวนี้ก็มาตัวนี้ต่อนะครับ diff ของ x บวก y ทั้งหมดกำลัง1ส่วน2เราก็ทำการ พอทำการ diff เนี่ยเราก็ทำการดึงตัวกำลังลงมานะครับ เป็น x บวก y แล้วก็ตัวกำลังเนี่ย เวลาเราดึงกำลังมาเราต้องลบ1ใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือลบไม่กลายเป็นลบ1ส่วน2ครับ แล้วก็ อย่างแต่ไอตัวเนี้ยคือ เราทำให้ยังไม่จบแต่เราคือต้อง diff ทั้งก้อนแล้วเราก็ต้อง diff ตัวข้างในนะครับ คือกฎลูกโซ่ครับ ก็ diff ไส้ก็เขียนเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ d diff x บวก y เท่ากับ0ครับผม แล้ว คือเดี๋ยวเราเห็น dx ไป dx ไป dx เนี่ย เรามันตัดกันแล้วก็เหลือ1นะครับ ได้1เดี๋ยวตัดไปก่อน แล้วก็ เขียนต่อ บวก y กำลังสอง dx dx ชุบ บวก x dy by dx บวก y ไม่มีอะไรต่อนะครับ เพราะมันตัดกันไปแล้วเหลือ1บวก1ส่วนไออันนี้เนี่ยมันยกกำลังติดลบใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะ ดึงมันให้กลายเป็นส่วนนะครับ มันจะกำลังจะได้หายนะครับ แล้ว กำลัง1ส่วน2เนี่ยมันก็คือ root ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะได้เขียนเป็น2คูณ root x บวก y อย่างนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เราเนี่ยกระจายมัน diff มันคูณทั้งก้อนอยู่แล้วสามารถกระจาย diff เข้าไปได้นะครับ ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ เป็น dx by dx บวก dy by dx ไม่ใช่บวกนะครับ เออใช่ถูกครับ d บวก dy by dx ปุ๊บเท่ากับ0เราเห็น dx อีกแล้วก็ตัดเป็น1เลยนะครับ ทีนี้ก็ มาทำต่อนะครับ เป็น x กำลัง2 diff อันนี้ diff y กำลัง2นะครับ ก็ ดึงกำลังมา y แล้วเราก็จะติด dy by dx นะครับ บวก y กำลัง2 diff x กำลัง2ก็เหมือนกับตัวแรกครับ ดึงกำลังลงมาเราก็ติด dx by dx อย่างนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ บวก x อันนี้เหมือนเดิมครับ dy by dx บวก y ไม่มีอะไรนะฮะ บวก อันนี้มันคูณกันอยู่แล้วผมขอ อนุญาตกระจายเข้าไปนะครับ เป็น1ส่วน2 root x บวก y x บวก y เจอ 1 ก็เป็นตัวเดิมแล้วก็เป็นบวก1ส่วน2 root x บวก y dy by dx เท่ากับ0ครับผม เดี๋ยวพอถึงขั้นนี้แล้วเดี๋ยวผมจัดให้มันดูเป็นระเบียบก่อนนะครับ ก็เป็นดึงเอา2มาข้างหน้า x กำลัง 2 y dy by dx บวก 2 x y กำลัง2เราเจอ dx by dx แล้วนะครับ ก็ตัดเป็น 1 มันจะตัดได้เป็น 1 เลยนะครับ บวก x dy by dx เหมือนเดิม บวก y บวก1ส่วน2 root x บวก y บวก1ส่วน2 root x บวก y dy by dx เท่ากับ0ครับผม แล้วเนี่ยโจทย์เนี่ยมันต้องการหา dy by dx นะครับ ก็เราก็หาตัวที่มันคูณติด dy by dx อยู่นะครับ ก็เราก็จะเจอเราหาทำการหาก็จะเจอตัวพวกนี้ครับ dy by dx มีติดอยู่ 3 ตัวนะครับ ซึ่งเราเนี่ยต้องการหา dy by dx ใช่ไหมครับ แล้วไอ้ตัวที่ไม่เกี่ยวกับ dy by dx เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการย้ายไปอีกฝั่งให้หมดเลยนะครับ ก็จะมี 2xy ลอง 2y แล้วก็1ส่วน2 root คูณ root x บวก y เนี่ยเดี๋ยวเราทำการย้ายไปอีกฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวย้ายก่อนก็เป็นลบ 2xy กำลัง2ลบ y ลบ1ส่วน2 root x บวก y ส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับ dy by dx เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะดึงตัวร่วมออกมานะครับ 2 ก็จะดึงตัวร่วมมานะครับ เป็น 2xy บวก x บวกกับ1ส่วน2 root x บวก y นะครับ ใส่วงเล็บปุ๊บ อยู่กับติดกับ dy by dx ครับผม แล้วทีเนี้ยเราจะทำการย้ายทั้งก้อนเนี่ยไปเป็นส่วนเลย ก็แล้วก็จะทำเสร็จนะครับ แต่มันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะทำการหาคอรมอเนี่ย เพื่อจะทำให้ พอทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ดูแบบสวยๆ ไม่รกเกินไปนะครับ ก็เราหาคอรมอของอันนี้ก่อนนะฮะ คอรมอของก้อนเนี้ยก็เราก็ต้องคูณ2 root x บวก y เนี่ยไปทุกในทุกๆตัวเลยนะครับ เป็น 2x 2y คูณกับ2 root x บวก y บวก x คูณ2 root x บวก y อันนี้ก็บวก2 root x บวก y 2 root x บวก y บวก y แล้วก็มันตัดกันได้นะครับ ตัดเป็น1เลยครับ ส่วนก้อนนี้ก็เหมือนกันนะครับ คอรมอเหมือนกับฝั่งนี้เลยก็คือ x y กำลัง2คูณกับ 0 x บวก y ปึ๊บ ลบกับ y คูณกับ2 root x บวก y นะครับ แล้วก็ ลบกับ2 root x บวก y บวก y ส่วน2 root x บวก y ตัดเลยครับ เหลือลบ1นะฮะ ทีนี้ก็ง่ายแล้วครับ เดี๋ยวทำการคูณกันเลยครับ 2x กำลัง 2y root x บวก y บวก 2x root x บวก y นะครับ อันนี้เป็น1แล้วบวก1เท่ากับลบ 4x y กำลัง2 root x บวก y ลบ 2y root x บวก y ลบ1ครับ ครับผม อ๋ออย่าลืม dy by dx นะครับ ปึ๊บ ทีนี้เราก็ย้ายทั้งก้อนเนี่ยไปอีกฝั่งเลยนะครับ เป็นส่วนเป็น dy by dx ลบ 4x y กำลัง2 root x บวก y ลบ 2y root x บวก y ลบ1ลบ1ปุ๊บส่วนด้วยตัวนี้นะครับที่เรายกมาเป็น 4x กำลัง 2y root x บวก y ลบ 2x root x บวก y บวก1ครับผม ก็ เราทำการหา dy by dx ก็จะได้ตัวนี้นะครับ ครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างของการหาอนุพันธ์โดยปริยายนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ตรงนี้เราย้ายมามันคือบวกนะครับ